สวัสดีครับผม วันนี้ผมมีอะไรมาให้ดูนะครับ ก็คือที่บ้านผมได้นำเข้าของสิ่งหนึ่งมา นั่นก็คือ หลอดไฟอัจฉริยะ ซึ่งในประเทศไทยอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ เพราะว่านำเข้ามาจากต่างประเทศ วันนี้ผม อธิบายสรรพคุณของมันก่อน สรรพคุณของมันก็คือ มันสามารถเก็บไฟได้ในตัวมันเอง และมันใช้ความชื้นในการทำให้มันติด มันก็เสียบกับหลอดไฟธรรมดาได้ปกติเหมือนกันครับ แต่ว่าแค่มันใช้ความชื้นได้ ความชื้นแบบไหน ความชื้นเช่น น้ำผลไม้ที่มีความชื้นหรือมือเราที่มีความชื้นผมจะลองดูอย่างแรกนะครับ น้ำ มีน้ำมีความชื้นใช่ไหมครับ ใส่เข้าไปปั๊บ ติดเลยแสบตาเลย น้ำแล้วมือของเรา มือเราใช่ไหมครับ เช็ดก่อนเช็ดก่อน ทีนี้มันใส่ยังไงก็ ใส่กับพวก ปลั๊กที่ห้อยปกติครับ ที่เขาไปขายตามตลาดนะครับ ที่มีตลาดรถเข็นแล้วเขาจะเอาอะไรห้อยอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ เราก็ ใส่เข้าไปปกติเลย ใส่เข้าไป แล้วปกติเขาก็ต้องมีไปเสียบตามปลั๊กตามอะไรใช่ไหมครับ ทีนี้เราไม่ต้องไปเสียบปลั๊กแล้ว สมมติร้านข้างๆนะครับ ขายแตงกวาขายมะเขือเทศขายอะไรแล้วก็ไปซื้อมาไว้เลยครับ เสียบเข้าไปเลย ดูนะครับ ป๊าบ เนี่ยครับ ห้อยไว้นะครับเขาถามเสียบกับอะไรครับมะเขือเทศครับผม ไม่ใช่มะเขือเทศอย่างเดียวที่ติดครับ เราเอานิ้วจับที่ปลั๊กไฟ ก็ติดเหมือนกันเห็นไหมครับ ใช้ ความชื้น ใช่ไหมครับ ความชื้นเราใช้อะไร ใช้ลิ้นก็ติดไม่เชื่อลองดูครับไฟไม่ดูดรับรองว่าไฟไม่ดูด ถ้าไฟดูดได้ผมไม่กล้าใช้ลิ้นแน่นอนคอยดูนะครับ ทำใจแป๊บนึง ติดแล้ว เนี่ยครับไฟแบบนี้ไม่ได้มีแค่ขนาดเดียวนะครับ จะมีแบบหนึ่งที่เป็นแบบ ไฟบ้านธรรมดาครับไฟยาวๆใช่ไหมครับ หลอดไฟฟลูออรีนธรรมดา เหมือนกันครับไม่ต้องเสียบปลั๊กไม่ต้องอะไร ก็แค่เอาไปใส่แผงไฟได้เลย อันนี้ก็ติดได้เหมือนกันโดยใช้ความชื้นเราก็เอานิ้วสัมผัส ทั้งสองข้างไฟก็ติดเห็นไหมครับ ถ้าไปเสียบกับรางไฟปกติก็ไม่ต้องมี ballast หรือ starter เลยครับก็ถอดตัดมันทิ้งให้หมดก็เสียบกับรางไฟธรรมดาได้เลยนะครับผม ก็ถ้าสนใจรายละเอียดยังไง ติดต่อได้ครับ inbox เข้ามาเลยนะครับ สินค้าไม่แพงครับ ก็ใช้คุ้ม